ว้าวดูสิอู้ตัวอะไรบ้างเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า เจอตัวแรกเลยคอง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  นี่คองสีชมพูนี่ฮ่าฮ่าโอ้ นะ นี่โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่าดูสิเจ้าคอง โอ้โหคองแรงหมดแล้ว ไปเจ้าไดโนเสาร์นี่สีเขียวด้วยหูสวยมากเลย นี่ว้าวโหไปเหยียบเจ้าคองแล้ว โอ้ นี่ฮ่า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  โอ้ยช้าง ชีฮ่าฮ่าฮ่าช้างสีขาวโอ้โหอุ้ยเฮ้ยมีเสียงแล้วเนี่ย ดูดิโอ้ ไปเลย ก็อดซิลล่า ฮ่าฮ่าปล่อยแสงฮ่าฮ่าฮ่าจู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  ฮ่าฮ่าฮ่า ไปว้าว ฮิฮิ ดูที่บินด้วย ไปคล่องคล่องจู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 นี่มันมีโซ่ตรงนี้ด้วยเห็นไหมนี่มันมีโซ่ ฮ่าฮ่าฮ่ายูฮูยูฮูยูฮูฮ่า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  ว้าวว้าวนี่ก็อดซิลล่าไอ้ฮิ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  ว้าฮ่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 า โอ้มีตัวจิ๋วด้วยนะว้าว โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย